วันนี้จะเป็นเมนู
ขนมจีนซาวปลาร้าหมูกรอบ
ทำกด
ครับ
ต่อไป
นี่เรา
โอ้โห
อร่อยมาก
เราทีไปตามสเต็ปเรา
ครับผม กินแล้วสดชื่น
แม่หมูกรอบอร่อยมาก
ไม่เป็นไรวะ อ๋อเอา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 อี้มาไปล้างไง
อื
อ๋อ
ม
ให้
ขวด เมื่อวานคนถามหามามาเยอะมากสองคนสองคน
เพื่อสมัยตากสินนะฮะ อ๋อตากฟ้า
ที่เขาไปที่ม้วน
ไอ้ดิ
เป็น
บุไอ้ดิบุวะไอ้ล็อกโอ
เป็น
โบ
เป็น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 
โบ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 
bowkanyarat เย้
ฮายขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง bowkanyarat นะครับ
ครับ
วันนี้จะเป็นเมนูฮะ
ขนมจีนซาวปลาร้าหมูกรอบเตรียมเรื่องเล่าด้วยวันนี้ต้องมีนะ
อัดเต็มพิกัด
พอเราถึงเวลาเนี่ยไม่มีสักที
เรื่องเล่าเราแล้วจะสยอง
อ่ะครึ่งใช่ไหมเพชรบอกมานะ
ได้ครับครึ่งได้เลยครับแล้วเดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้นๆเลย
มีด
ไม่
น้อย
สหมงคลฟิล์มเคยได้ยินไหม
จากบางคนฟิล์มก็เคยได้ยินเพราะเราก็ดูมาด้วยกันน่ะ
สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอคนเหล็กสองแปดสองแปด
ใช่ คนเหล็กตอนนี้ดาราที่เราชอบหายเกือบหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
เหลือใครวะ
ไม่มีเหลือแล้ว
วันนั้นปอเจดแป่นเพชรที่เล่นในนั่นน่ะ
พอเจด
เออไอไอเรื่องอะไรนะลียิลลี่ยิลลี่ยิลลี่อะไรที่เราไปดูกันน่ะลี่หยกปะ
ที่ที่สุด
ที่หยด
ที่หยดที่หยดเหรอ
อ๋อที่หยดมาอ่านเป็นลี่หยก
พอเจดกันเพชร
เออมันเขายังอยู่เนาะโอ้โหอยู่เยอะมากดูแว็บเดียวแบบเฮ้ยใช่นี่หว่า
ใช่ ความหล่อยังเหมือนเดิมเหมือนลงเป๊ะ
ความหล่อยังเหมือนเดิมอันนี้แบบนี้เนาะใช่ไหมเนาะ
ได้
แต่ถ้าเสร็จแล้วอ่ะมาม่าขอแบบอย่างนี้นะ
ได้ได้
ได้ได้ทำ
เพราะว่ามันจะได้เวลาทอดอ่ะง่ายไปต้มน้ำใส่เกลือ ใส่
ใส่ลงไปครับเกลือ
แล้วก็อันนี้
สายงู
เอาเก็บไว้ทำตอนจบนิดนึง
หมูครับนี่เลย นี่เลย
เป็นนะ
พอดีเป๊ะเลยนี่นะ นี่
นี่นี่ทางนี้
จัดเตรียมแล้ว
อ่าอ่า
ต่อไปเราก็จะมาหั่น
เราก็มาเตรียมผักเฉยๆ
เตรียมผักเฉยๆ
เอากี่เยอะไหม
หัวหนึ่งก็ได้
สองอันพอนะเอาน้ำกลับฟักไปนะ
แกงไก่เอาไก่เยอะไหมสามอันพอนะ เอาน้ำกับฟักไปนะ
ลุงน้อย
โอ้โห
ลุงน้อยร้องไห้อีกแล้ว
ร้องทำไมอ่ะ
อยู่ก็ร้อง
เขาดีใจเขาเคยบอกมาว่าเขาอะดีใจเพราะว่ามีคนมารักเราขนาดนี้ซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้ไงแต่ตอนเนี้ย
อืม เมื่อวาน คนล้อมอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่อ๋อเหรอไม่มีใครถามหาแม่มั้งเหรอไม่มีใครถามหาแม่มั้งเหรอ
ล้อม ล้อม
ไม่
ล้อม
อุ้ยถามเยอะค่ะมาไม่มาหรอ
เยอะครับผมฮะ
มีคนเดียวมีคนเดียว
โอ้ย
คนล้อมไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ร้องทำอะไร
ใช่นี่กูยัง
เมีย ร้องไห้แบบไหนถึงได้เป็นอย่างเงี้ยไม่เอาให้สุดนะ
มันซึ้งโอ้โห
คนรักเราขนาดนี้เราก็ดีใจนะทุกคน
ตลาดอะไรนะ
เซฟวันโก
เซฟวันโกอ่ะ
มามาได้ดูคลิปที่เซอร์ไพรส์วันเกิดหมามายังคะ
ยังไม่ได้ดูเลย
โอ้โห
ทำไมทำไม
ล้านกว่าวิวเขาแบบ happy birthday มามา
จริงเหรอแล้วใครตอบอ่ะ
แล้วคนบอกอุ้ยร้องไห้ตามมามาเลยอย่างงี้ไม่มีใครตอบเพราะมามาไม่ยอมดู
มาไล่ตอบแต่ไอเนี่ย
ไอจีเหรอ
เออไล่ตอบแบบนั้นอ่ะก็ถ้ามาไหนไม่ตอบก็ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนเพราะว่างานแน่นมากเลย เอามาผักบุ้งอ๋ออันนี้ก็ต้องลวกใช่ไหมอยากได้ส่วนไหน
อันนี้เอาอ่ะ
อันนี้มันกรอบนะ
เอาไม่แก่
ใบ
เอาไม่แก่เอาไม่แก่แค่นี้ เดี๋ยวหนูหั่นแล้วเดี๋ยวหนูไปล้างผัก
แก๊บแก๊บแก๊บไปล้างผักกันค่ะ
ไปล้างผักก่อนนะ ผักต้องล้างให้สะอาดนะวันนั้นมาดูข่าว โอ้โหกินเข้าไปอ่ะเข้าโรงพยาบาลเลย ล้างแบบนี้ไม่ได้นะต้องล้างแบบนี้
พ่นสารเยอะ
เออใช่ เนี่ยล้างผักต้องล้างอย่างนี้
เกิดอะไรขึ้นคะหมา
แก๊สหมด เราก็ว่าทำไมมันไม่เดือด ตายนิดเดียวเองอ่ะดูทำกันได้
แล้วเราแช่มันไว้อย่างนี้ได้ไหมอะหมา
อ่ะไม่ได้ เอาล่ะสั่งเลย
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับการทำหมูกรอบในวันนี้อ่ะแม่รู้สึกยังไงกับหมูกรอบวันนี้คะ โอเคค่ะไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าแม่ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะและในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นหมูกรอบเรียงเลยแล้วก็เป็นยำขนมจีนค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะต่อไปจะเป็นหนึ่งเมนูอะไรคะเอาไปอบใช่ไหมคะ
อบค่ะอบไป
อ่ะไปเอาไปอบกันนะคะ นี่
เอาเลย
โอ้โห แม่ทำไมเราต้องวอร์มเตาก่อนนะ
วอร์มเพื่อที่จะให้ความร้อนมันถึงก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเลยความร้อนไม่ถึงมันก็จะไม่ไม่ไม่กรอบเมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรวะ
จะบอกว่าลุงน้อยเป็นลมอ่ะ
ไม่ใช่
แล้วลุงน้อยเป็นลมทำไมอ่ะยังไม่ได้กินข้าวหรอ
กินนะ
เอาเลยจ้า
อาการเมื่อวาน
ไปตื่นเต้นอะไรกับใคร
มาไม่รู้เลยว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
ไม่แกเล่าให้ฟังแล้วแกตื่นเต้นกับใครอ่ะ
โอ้โหคือเมื่อวานเราไปอะไรนะเราไปตลาดเซฟวันโกซึ่งตลาดเนี้ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าน้องๆวัยรุ่นหรือว่าน้องๆ Gen Z Gen Y เนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วพอเราไปเนี่ยน้องคือคนเยอะแบบเข้าใจป่ะทุกคนว่าตลาดเพิ่งเปิดใหม่ด้วยแล้วก็คนเยอะมากเราก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าอะไรไม่เคยเจอคนเบียดกันเยอะขนาดนี้แล้วมันทำให้การถ่ายอย่างเงี้ยมันก็ยากแล้วก็เราก็รู้สึกเกรงเกรงกลัวคนอื่นเกรงใจคนอื่นด้วยแล้วไปถึงก็คือเจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแม่งานที่ยากที่สุดของเราคือเชียงรากใช่ไหมงานนี้ยากกว่าเชียงรากคนเยอะมากๆแล้วคือคนทักลุงน้อยทักลุงน้อยลุงน้อยหล่อจังเลยสักพักเดินไปโอ้โหเกือบชักร้องไห้แบบ ขอโทษขอโทษก่อน
ร้องไห้ ขอโทษครับ
ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ผมจะทำแบบนี้ตลอดตลอดไปครับ
น้อยก็คือร้องไห้จนหัวใจเต้นแรงเกรง
ระวังแกช็อกนะ
ใช่เลยบอกว่าแกไปไปพักก่อนเลยแล้วแกก็เอาขวดน้ำไปล้างหน้าตัวเองก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาทักทายกันนะคะครั้งหน้าก็จะไปตลาดไหนอย่าลืมแนะนำหรือว่าถ้าเกิดมีงานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรงานประจำปีหรืออะไรเงี้ยบอกพวกเราได้
นั่นแหละ ใช่ที่
พวกเราจะไปโดยที่มาม่าต้องพักผ่อนเพราะว่าคนถามหามาม่าเยอะมาก
ที่
เยอะมาก
สองคนสองคน
และเมื่อวานคือลุงน้อยอ่ะร้องไห้หลายต่อมาก
ไม่
เอาแล้วเอาอีกแล้วมันเหนื่อยอะลุงน้อยมันร้องไห้บ่อยมันเหนื่อยไหมอะเราอะเรามาโซฮอตเนี่ย
โบไม่เป็นลุงโบไม่รู้หรอก
โอ้โหลุงน้อย
เราอะดีใจจนเรารู้สึกว่าแบบทุกคนคือเพื่อนไปแล้วคือหมายถึงว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมานานมากจนเราชินชินในที่เนี้ยไม่ใช่ว่าแบบเจอเพื่อนไม่ดีใจนะดีใจมากแต่มันชินความเป็นเพื่อนกันอะคือมันเจอใครมันก็ทักได้หมดอะเข้าใจใช่ปะมันคือเพื่อนๆกันเองอะ
ใช่
ก็คือเมื่อวานขอบคุณมากมีคนร้องไห้ด้วยแล้วร้องไห้ไม่หยุดด้วยนะขอบคุณมากๆแบบมากๆเดี๋ยวไว้เราจะจัดแฟนมิทติ้งโอเคไหมให้มากสุดเลยสิบคนที่มาบ้าน
ถ้า
แล้วจะบอกทุกคนอีกรอบหนึ่งว่าถ้าเจอเราทักได้นะเพราะว่าเราก็สนุกที่ทุกคนทักว่าตอนแรกอะที่เราไปถ่ายไงเราก็เก่งไงแบบพอเพื่อนๆทักกันเยอะก็เลยรู้สึกเออเป็นตัวเอง
ใช่ เริ่มสบาย
และขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนในการทำแจ่วค่ะ กูอยากขายน้ำตาลปี๊บว่ะขายให้หมด
เฮ้ยทำไมเธอใส่เยอะอะ
ใช่
เอาแจ่วติดหวานติดเค็มหรือติดอะไร
โอ้โหนี่น่าจะติดหวานอะ
บูเหมือนมีกรรมการข้างสนามอะ
เขาไม่ตวง
เธอน้ำปลาอีก พอ
น้อยไปลองพักกันไป
ใส่น้ำปูนไหม
ลุงน้อยเป็นอะไรอะแน่นอีกแล้วเหรองั้นบูว่าลุงน้อยออกข้างนอกไม่ได้แล้วจริงๆอะ
ใช่อืมเดี๋ยวก็หายวันจันทร์ก็ไปเนาะ
วันจันทร์ก็ไปไปไหนอะ
ใจเย็นๆลุงน้อยเราออกออกตลอดกันเลยนะ
เอาใกล้ๆเนี่ย
นี่ไงบิ๊กซีไงตลาดเช้า จริงนะมีคนให้ไปบิ๊กซีเยอะมากเลยนะรู้ป่ะ
ตรงเนี้ยนะ
บิ๊กซีที่แม่ชอบไปตอนเช้ามีแต่คนบอกให้ไปแม่ตลาดบิ๊กซีมีอะไรบ้างอะ
โอ้โห ตลาดบิ๊กซีตอนเช้าไม่เท่ากับตอนเย็นตอนเย็นเยอะกว่า
สบายมากเลยแล้วเป็นตลาดอะไรใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากตลาดจะเดินกินแต่ว่ามันก็มีหลายร้านอยู่
และตอนนี้นะคะน้ำปลาหวานของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าใกล้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ยทำเป็นเล่น เอฟ ซี ทั้งหลาย อร่อยนะ
มันคือน้ำปลาหวานของจริงครับเพื่อนๆแบบมีมะม่วงนี่คือจบ
นี่เดี๋ยวนี้เท้าสะเอวนะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนี้เขาแบบไม่ได้เก่งแล้วเขารู้สึกเป็นตัวเอง
เท้าสะอก
ก็จะมี
เธอ
อันนี้
ข้าวคั่วเขาไม่ใส่เยอะ
เดี๋ยวคอยดูนะ
พอพอเธอครึ่งถ้วยแล้วนี่นะครับเพื่อนๆตอนประชุมเราคุยกันว่าเราจะทำอาหารแบบจริงจังสวยงามตอนนี้ครับมะม่วงน้ำปลาหวาน
เคยอยู่คนเดียวแล้วเหมือนมีคนพูดใส่เราตลอดเวลาปะ
เฮ้ยทำไมเธอใส่เยอะอ่ะโอ้โหนี่น่าจะติดหวานอะน้ำปลาอีก
ใช่
พอ
ก็จะมี
เธอพอพอเธอ
นะ
เช้าเล่าให้ฟัง สุธีรีบมากเมื่อเช้าก็ถืออันนี้
แม่ต้องทำเหมือนไหมใส่แว่นไหมแม่
นี่แล้วมาเดินมาอันนี้เป็นผ้าใบนะ
เอารองเท้าผ้าใบเขา
และอีกอันนึงถือกระบอกน้ำมาสวัสดีครับมาสวัสดีครับ อะไรของมันวะ
ไม่รู้ป่ะถ้าไม่ได้บอกเขาอะว่าว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบอาจจะไม่เหมาะอะเขาไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้อยู่กับใครเลยตั้งแต่เกิดมาเขาอยู่กับพ่อแม่แค่ตอนเรียนแค่ถึงมัธยมแล้วเขาไปอยู่คนเดียวหมดเลยอยู่หอตั้งแต่ม.ปลายอะ
ได้ แล้วก็มามหาลัย
แม่มีอะไรแม่บอกเขาได้เลย
ไม่ไม่อันนี้เขารีบไม่เป็นไรเล่าเล่าให้ฟังตลกตลก
ไม่ใช่ไม่รีบเขาก็ไม่รู้ ชิมค่ะแล้วแม่จะรู้ว่าแจ่วบัวอร่อยสุด อย่าอย่าอย่าทำอย่าปลอมแม่
อืม อร่อย
จบอันนี้เดี๋ยวรอหมูกรอบสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันต่อค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะมาทำขนมจีนซาวกันค่ะขนมจีนซาวง่ายๆค่ะเทน้ำปลาร้าลงไปก่อน นี่มันจะเป็น feeling คล้ายๆแกงป่า
เฮ้ย
เรียบร้อย
ใส่รสหน่อยใส่รสหน่อย
ใส่ไปแล้วครับ
แซ่บนี่ขนมจีนซาวของเรา หนึ่งจับสองจับ
อืม
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยจิ๊บ
จริงป่ะอร่อยจริงป่ะ
ใช่เดี๋ยวเราใส่ผักลงไป
มามาอร่อยแล้ว
นี่ ใส่ผักลงไป
ไม่เค็มโดด
เออไม่เค็มเลย
ทีเซล นี่ โหทุกคนเอ้ยอ่ะซิม พี่น้องเบิ้ง
อร่อย
อืม
โบโบใจเย็นนะ
เดินชนกระจกเอ้ยเป็นไรไหมสู้
โอ้โห
เป็นไรไหมเนี่ย
คือหันมาปุ๊บคือมันใสเกินไง
อีเป็นคนดุอะที่รู้อะปุ้งปุ้ง
โอ้โหหัวอย่าเพิ่ง
ต้องกด ครับ
ไป
นี่เขา
ปูไม่ไปไม่รอเลย
มาครับ
หนูไม่ เฮ้ย เฮ้ย อร่อย
เป็นขนมจีนซาวที่โคตรอร่อยเลยอะลุง
อันนี้อะไร
ผัดหน่อไม้
เจ้าไหนวะเนี่ย ไม่ได้นะ
แต่กลิ่นมันเหมือนซุปหน่อไม้เนาะ แบบเข้มข้นนะ
ไม่รู้ ได้กินน้ำปลาร้าคุณโบไง
มันอร่อยมากมันแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะ
อ
โอ้
อร่อยมาก
ดีไปตามติดเรา
แม่หมูกรอบอร่อยมาก
โอ้โหพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลยอ่ะต้องอร่อยทุกครั้ง
กรอบแบบ
อ๋อเอาเอาเอาอี้มาไปล้างไง
อ๋อ
มันเหมือนนั่นอะเหมือนแค่หมูเลยอะส่วนหนัง
อ๋อ แม่กินเยอะเกิน
จิ้มกับมาไหมจิ้มก่อนก็ได้มันเยอะ
ลุงให้กินกับขนมจีนซาว
ก็กินนั่นแหละแต่มันอดไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ
ตัวนี้เข้ากว่า
นี่
หนังกรอบเนาะ
กรอบแล้วมันไม่แข็งฮะมันแบบเคี้ยวง่าย
มันแตกกระจาย นี่ จะให้ม้าบอกสักทีที่ว่าคุณทำซีอิ๊วดำได้อร่อยมาก
แจ่วโคตรอร่อย
ซีอิ๊วดำโคตรอร่อย
ต้มนะ
วันนี้เรายังไม่คุยกันนะแป๊บนึง
สักพักนึงเลย
ฟังเสียง
ขาดเลย
ชอบตัวนี้มวย
อืมว่ากรอบ
จากคนที่ถามบอกว่าอะไรปะเธอทำอะไรอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยนะมันเหมือนแบบน้ำยำส้มตำแล้วเอาคลุกขนมจีนอ่ะ อันนี้หนังเหมือนเหมือนแคบหมูเลยฮะ
เพื่อน
ทำไมทำไมน้อย
กล้าเหรอ
ไม่ลืมมาเดี๋ยวนี้สมองมันไม่ค่อยไปแล้ว
แม่รู้ป่าวว่าคำพูดเราเป็นนายนะถ้าแม่พูดอะไรบ่อยๆอ่ะสมองมันจะคิดอย่างนั้นจริง
ก็ช่างมันไง
สมองไม่ค่อยไปเนี่ยมันจะคิดว่าอ้าวต้องไม่ไปนี่หว่าเนี่ยไม่ต้องห้ามพูดแบบนี้
นายพูดอะไรอ่ะ
ให้พูดแต่เรื่องดีๆเพราะสมองมันจะจำ
เยิ้ม
ไปเน้นมันไง ไปเน้นสมองมัน
ใช่น้อยเขารู้เขาไม่เคยพูดว่าเขานั่งไม่ได้เห็นปะเขานั่งได้แม่พูดเสมอว่าแม่นั่งไม่ได้
วะ
แม่เลยนั่งไม่ได้
ขนาดนั้น
คำพูดเป็นนายเรา
แล้วหนังบ้างฮะ
ทำไมสุธิไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเรื่อยๆกลัวมันเปาะไง
เสียตังค์เหรอถ้าเหล็กหลุดอ่ะ
เม็ดละห้าร้อยแต่ถ้าหลุดหายนะแต่ถ้าไม่หายไม่ไม่เสีย
อยากรู้ว่ามีใครเคยกลืนเข้าไปว่าลองมาคอมเมนต์หน่อยดิ คิดถูกไหมที่ทำอ่ะตอนนี้ชินยัง งัดแล้วงัดอีกอ่ะ
งัดแล้วงัดอีกอ่ะ อืม
รู้ป่าวว่าเนี่ยคือสวรรค์ของคนรักหมูกรอบฟังนะทุกคนฟัง
กรอบ เสียงไม่เพราะ
อร่อยจนปวดหัว
จะกินเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
เธอ
ไม้ยังไม่หมดเลยชิ้นหนึ่ง
ไปเลยฟิต
เดี๋ยวปวดหัวเองนะ
ฟิตเนส
ปวดหัวเรื่อง
เขากินน้ำมันเยอะฮะ
โบไม่มีมาลายืดเลยนะ
มารยาท แต่เมื่อกี้มาพูดจริงใช่ไหม
ยิ่งมาแกล้งปาตะก่อนใช้กับเพื่อนเยอะ
เพื่อนชื่อ
พี่ลม
คนเดียว
ก็แต่งงานมามีครอบครัวแล้วไม่สนใจใครแล้วอะเลี้ยงลูกอย่างเดียว
เพื่อนสมัยตากสินนะฮะเพื่อนสมัยตากสินนะฮะ
ฮะ
อ๋อตากฟ้า
โอ้โหตากสินงงเลย
เขาก็มีมุกบ้างแต่ต้องรีบแก้นะไม่งั้นเดี๋ยวยาว พนักงานมาแล้วค่ะ
อุ้ยเหลือเยอะนี่
อันนี้เอาแค่นี้พอ
มันอ้วนแล้วอ่ะเอาไว้ในนี้
พอพอแล้วพอแล้วอ้วน
วางสวยๆก็วางไงใครจะกินก็หยิบไปเด็ก
ไม่ที่เหลือให้น้องๆไปแม่
มากินไปชิ้นนึงมันยังหมดแต่วันนี้กินเยอะที่สุดเลยนะในรอบสิบปีเนี่ย
เมื่อกี้แม่เคี้ยวฟันตัวเองมา
กลับไปมองย้อนนะมวยเนาะมันไวจริงๆเนาะ
โบถ้าโบอายุเท่าน้อยโบคงคิดว่าไวแน่ๆเลย
จากกรุงเทพเข้ามาไม่มีอะไรเลยมองเห็นตรงโน้นตรงนี้รถลาไม่มีอะไรนะ
ไอ้โลกที่เราภาพที่เราเห็นมันหมดมันหาย
ตรงนี้กูเคยมาอ๋อ สะพานมันขึ้นไปไขว่มาแล้วห้างตรงนี้ย้ายไปแล้ว นึกถึงกรุงเทพสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อน มาฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อย
แล้วโบตัวนี้มันยังมีอยู่ไหม
อะไร
น้องฟา
เออ
เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้
แคททันไหม
เห็นแต่เป็นของเล่น
ไม่ในตู้ไง
ในตู้เป็น
มีบางทีก็เป็นอย่างนี้ก็อันแรกกดนั้นมันรุ่นแพท
มารุ่นหลัง
เออ
แลกเปลี่ยน ไม่มีอารมณ์ร่วม เขาก็เปลี่ยนกันหมดแล้วไง
จากข่าว เรื่องเล่าเช้านี้
ถ้าไปเจอตัวมันน่ะ ตัวมันมันจะ
อ้วนทำไมกินจัง
ตอนไหนอร่อยจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีหมูกรอบไม่ได้อร่อยทุกวันนะ
อยากกินขนมถังแตกว่ะ
ถังแตกก็หากินยาก
ไม่มี
มีแต่คนถามถึงแม่
โบเอาดีๆสิบเปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
เอาดีๆอย่างน้อย
ๆประมาณเกือบสิบคนอะ
อ๋อร้านแรก
คนรู้จักเราเยอะขนาดนั้นเลยไงเดินไปสิบคนเจอสิบคนรู้ถาม
ทั้งโลกอ่ะ
มามาเหรอคะ
เออแล้วพอมาบอกว่าอุ้ยมามาไม่ไหวแล้วค่ะเย้พูดอย่างเงี้ย นี่นึกว่าจะเจอแม่อุ้ยดีนะไม่เจอ
เอาจะไงวะกูฟังแล้วกูงง ก็ดีขอบคุณนะที่แบบ
เป็นความสุข
คิดถึงกัน
ของวัยรุ่น
ไปไม่ไหวจริงๆแม่งกลับสี่ทุ่มห้าทุ่มมาตายพรุ่งนี้เจอกันหมอนะ
เข้าไปคำแรกจะบอกอะไรเขา
ก็ไปบอกเขาไงว่าเราอาการเป็นแบบนี้ให้วัดความดันให้หน่อย
ความดันมันบางทีวัดเองได้ปะ
ป้าในวัดเองอ่ะป้าร้านค้าน่ะ
อ๋อแม่อยากวัดก็ไปหาป้าร้านค้า
ลูกเขาจะมาให้วัน
ไม่ไม่อยาก
ศุกร์
ใครเคยเป็นมั่งเวลาวัดความดันอ่ะมันจะบีบ
โอ้โห
ต้องบีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยครั้งหนึ่งบีบจนโมโหพยาบาล ตอนแรกมันแบบค่อยๆเออโอเคเหมือนนวดเหมือนนวดแรกๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันไปอีกแล้วเนื้อเราเยอะไงเราคนเนื้อนิ่ม
ใช่
แล้วถ้า ทำไมยิ่งยิ่งแก่ความดันยิ่งสูงเหรอแบบยิ่งอายุมากขึ้นอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่
ก็ไขมันอุดตันอุดตันเส้นเลือดไงยิ่งอุดตันความดันก็ยิ่งสูงไง
ไง เลือดมันเดินไม่ได้
ปกติความดันต้องอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยสามเนี่ยย้ายสี่ขึ้นนะ เนี่ยจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะตอนบวช
เอง
นานๆทีลุงน้อยเล่าอย่าบอกนะว่าไอ้ไอ้ที่กระโดดเข้ากุฏิอะบันไดขั้นสุดท้ายอะกระโดดเข้าพวบอะอย่าบอกนะ
เออนี่ แต่
แกเป็นคนตาขาว
แล้วในกุฏิคืออะไรมีเสาตกน้ำมันอยู่หนึ่งอันอย่าอย่าบอกนะ
โอ้
มันเฮ้ยมันเชื่อมโยงมาจากตรงนั้น
อ๋อ
บวชวันแรกเจ้าว่าเสีย
เวียน
เอ้ย
ทำไมตายอ่ะ
ก็อายุต้องเก้าสิบแล้วอ่ะ
ไม่หายใจไง
อืม
เราพระใหม่อ่ะแล้วศพเขาไว้ตรงที่จะขึ้นบันไดไปห้องเราอ่ะ
ทำไมไว้ใต้ถุนเหรอ
กุฏิไม่มีมีหลังเดียวมีหลังเดียวติไม้อ่ะ
โอ้ค่อยๆพูด มีหวังเดียวอ่ะ
ไอ้มุก นี่มันรู้จัก
หนูมารู้มาเคยไป
อันนี้มันเคยไปมันรู้จักศาลาใหญ่ไม่มี
ศาลาที่ไว้ศพอะไม่มี
อ่า
เลยเอามาไว้ที่ใต้ถุน
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เออ ห้องที่อยู่อ่ะ
กุฏิลุงน้อยอะอยู่
กุฏิอยู่ชั้นบน
อ่าอยู่ชั้นบน
เหมือนคนพูดภาษาอื่นแล้วต้องมีคนแปลอะ
แล้วนี่มันจะเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วศพจะตั้งอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ศพจะตั้งอยู่ใต้ถุน แล้วลุงน้อยอะต้องเดินขึ้นไปบนกุฏิ
พระใหม่อ่ะต้องตีระฆังตอนตีสี่จะต้องเดินผ่านศพหลวงตาล่ะกุ๊ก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 เห็นไหม
ก็ก็
เห็นเห็นระฆังกันไหม
เห็น เห็นเห็น
ระฆังอ่ะมันอยู่ใช่ไหม
อ่า
เดินผ่านมามันต้องขึ้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะเป็นไม้อ่ะที่ตีระฆังอ่ะที่เขารื้อทิ้งไปที่
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาไปที่ม้วน
ไอ้ดิบุไอ้ดิบุวะไอ้เนาะโอ้
เป็น เป็น
เราลองไอ้นี่ไหมเราลองไม่ต้องตกใจในการเล่าไหมเราลองแบบค่อยๆให้
ทำ
มัน
มัน
โบปล่อย
ไม่ได้
โฟลว์
โบโบโบมันเป็น feel เขา
มันเป็นมันเป็น feel
อ่าเป็น feel เขา
มึงอย่าเบรก
ยังไงต่อไอ้อ๋อ ไงต่อไงต่อ
ตีสี่ต้องขึ้นไปตีระฆังอะมึงคิดดู
แล้วไปป่ะแล้วเจออะไรไหมเจออะไรไหม
ไม่ไปไม่ได้ ไม่เจอก็รีบงงงงง
กลัว
มันต้องตีสามจบใช่ไหม
เออ
ทีแรกก็เต้ง
อุ้ยลุงน้อยเป็นพระนี่ไม่กลัวแล้ว
หมาหอนแล้วหมาก็ระฆังเนี่ย
อ๋อ ไม่ถูกกัน
เนี่ย
มันหอนอยู่แล้วไอ้
เจอระฆังไม่
ไม่
นั้นใช่
ได้แล้วก็พอตีเสร็จก็ต้องลงมาผ่าน
อ่ะลุงน้อยลองเป้งก่อน
เป้ง
สุธีโบ
ตีละครั้ง
โบ เป้ง เป้ง เป้ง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  ไม่คิดถึง
น้อยพระใหม่ต้องไปตีระฆังใช่ป่ะทำไมไม่ชวนพระเก่าไปอ่ะไปด้วยกันอ่ะ
อ่ะ เขาไม่เอาด้วยหรอกเขาบอกพระหนุ่มมาขึ้นไปตีระฆังให้เลยทำไมตีไม่ได้ไง
แล้วหลวงตาก็เป็นเจ้าอาวาสคนเก่าใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่เจ้าว่า
แต่กลัวกันหมดเลย
กลัวดิ
แสดงว่าหลวงตาดุมาฮะ
ไม่ดุตอนแกอยู่แกก็ดีก็เราอยู่
เอ้าทันเหรอเข้าไปกี่วันเขาเสีย
นี่เห็นบอกว่าพี่น้อยเขาบอกว่าตายบวชปุ๊บเขาก็ตาย
บวชวันแรกเจ้าวาดเสียเจ้าวาดเสีย
เวียน แล้วอยู่ด้วยกันได้ไง
เริ่มโกหกแล้วเนี่ย
เออมันสับสนไม่รู้
เริ่มแล้ว
ตั้งยี่สิบเก้าปีอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะไปถามที่นั่นดิโถ่
คิดนานอีกแล้ว
พอเราเสียพอเราเสียพอเราเสียมันโลงมันมีเลย
ลงใคร
เราเสียคืออะไร
เรา ตอนเผาอะมองไปเนี่ยปกติมันตรงกับห้องเราอะเราก็มองโอ้โห
กลัว
ไฟ
เผากลางคืนเหรอ
ไปหมด
ก็บอกไฟจะหมดนะ
เผาจนกว่าร่างจะแบบไหม้หมดอะ
เออ สี่โมงไปถึงทุ่มสองทุ่มน่ะแล้วก็มีคนคุยเคลียร์
เป็นขี้เถ้าไง
อ๋อ
แล้วมีสับเปลือปะ
ก็มีอยู่
เขาต้องเติมฟืนไง
มีสิ
เออเติม
เติมเรื่อย
รู้ป่ะสับเปลืออ่ะคือ
เก่งมาก
คือเก่งเขาไม่ได้เผาศพซีสัวเนาะพอไปฟังพี่แจ็คเดอะโกสอ่ะคือสับเปลืออ่ะ
ๆใช่ เขาก็จะมีพิธีการ
เขาจะมีพิธีของเขาถ้าศพคนไหนโดนของแล้วเสียมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพิธีอีกแบบหนึ่งในการเผา
ใช
ใช่
ถ้าศพคนไหนแบบเผาไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีอีกวิธีอะไรของ
่
ก็คือศพที่เสียแบบปกติแบบสังขารเงี้ยก็เขาจะมีอีกแบบนึงหรือว่า
เขาอ่ะ อ่ะถ้าตายโหงก็จะอีกแบบนึง
หรือว่าผิดปกติก็อีกแบบนึงอะไรประมาณนั้นนะแต่สมัยก่อนเขาก็จะเป็นเหมือนเมนที่มีแค่ปูนสองอันนะฮะ
แต่ตอนนี้มันเป็นไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ไว้ค้ำ
แล้วไง
ขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่แค่นั้นเลย
ตอนที่ม้าอยู่ไออุทัยอ่ะเผายังไงรู้ป่ะ
โอ
เผานะ
้ย
เผาพี่ชงอยู่เปล่าสามีพี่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 นุช
ปูนยังไม่มีขึ้นอย่างนี้เลย
พี่นุชก็คือพี่ซิมอ่ะ
ใช่อันนั้นอันนั้นตอน
เอาไม้
ใช่
ไม้สลักอย่างเดียวไม้
ตอนหมู่บ้านเมนเผาศพเก่า
ใครจะพูดวะแม่ขิงเมนเผาศพกันนะ
ตอนตอนตอนเมนเผาศพเก่าที่หมู่บ้านผมอะมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไม่มีไม่มีปูนเลยมันเหมือนกับว่ามีเอาไม้ฟืนมากองกองกองเผาอะ
ไม่มี เอาไม้อย่างเดียว
ก็เหมือนสมัยก่อนอะ
โบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะโบไม่รู้จะฟังใคร
แล้วเผาไม่ไหม้อ่ะพี่ชงอะเผาไม่ไหม้นะเพราะว่า
อ๋อเขาตายโหงใช่ไหม
เขาตายโหงแล้วเขาบอกว่าเผาไม่ไหม้ต้องให้ป้านุชน่ะเขียนคำว่าอย่าใส่กระดาษแล้วก็โยนเข้าไปเขาห่วงป้านุชเพราะว่าเขาเพิ่งแต่งกันสมมติอ่ะสมมติอันนี้เป็นกระต๊อบนะนั่งกินข้าวเขาอยู่อย่างเงี้ยหนูยังจำความได้เขามาข้างหลังอะโบเขายิงผิดตัว
อืม อืม
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
และอีกคนนึงอ่ะเป็นพี่
เนาะ
ไปยิงถูกน้องแล้วเขาก่อนตายหัวขนลุกเขาบอกว่า
จะจะเลยใช่ไหมมะ
ไหนอะไม่เห็นลุกเลย
ลุกไปแล้วลุกไปแล้ว
จ้องจับผิดจังเลยนะ
เนี่ยเขากำลังจะกินข้าวแล้วนั่งกันบอกว่าเดี๋ยวรีบกินก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ได้กินเขาพูดคำนี้ศพอะกองอยู่ตรงแบบในบ้านอะเอาไว้ที่บ้านเลยแล้วเอาผ้าคลุมไว้
บ้านหลังพ่อใช่ไหม
ไม่มีโลงแล้วก็วิ่งไปตามไอ้นุชอะหนูไปวิ่งไปตามไอ้นุชอะบอกว่าพี่ชงโดนยิงโอ้ยมัน
เอาแล้วพี่ชงกินข้าวกับใครอะ
มันวิ่งป่าราบเลยฮะ
กินกับหมาอะฮะ
<coughs> เขากินกันเฉพาะเพื่อนๆมามาพอดีแล้วตอนนี้แม่อยู่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหนูวิ่งผ่าป่าข้าวโพดไปตามป้านุชอะ
สอง
ไปคนเดียวเหรอ
สอง
ไปคนเดียวเลยไอ้นุชอยู่อีกบ้านไปคุยกับใครไม่รู้
ไม่ได้
แล้วตอนแม่พูดป้าซิมทำไง
โอ้โหมันแทบจะเป็นลมเลยบงจะเป็นลมไปก่อนไปดูพี่ชงก่อนเลือดเต็มไปหมดแล้วเขาเอาไปผ้าคลุมผ้าห่มคลุมไว้
แต่ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละเร็วไหมชีวิตผ่านมาแล้ว
เร็วหายเร็วหาย
แม่ก็ใจเย็นๆเร็วยิ่งผ่านก็ต้องเร็วไปหน่อย
ไม่เมื่อเช้าหนูนอนพี่น้อยหนูลงมาปล่อยหมาตีห้าครึ่ง
รู้ป่ะเมื่อคืนฝันโคตรน่ากลัวเลย
ให้มาเล่าก่อนมาลงมาปล่อยหมาตีห้าครึ่งเสร็จแล้วมาก็ต้องขึ้นไปนอนต่อเพราะว่ามันมันยังมืดมืดอยู่ไงก็ให้มันอยู่ข้างนอกมันจะได้ขี้เกียจเสร็จแล้วไปนอนปุ๊บสักพักหกโมงแล้วสักพักเจ็ดโมงเช้าแล้วโอ้โหนั่นมันเร็วอย่างนี้
อ้าว
นี่เรื่องเราใช่ปะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราวะ
ทำไมต้องแบบปูทางมาเหมือนเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งอะก็แค่บอกเวลามันผ่านไปเร็วอะเมื่อเช้าก็
เออ
ใช
คือนอ่นอยู่แป๊บๆกี่โมงกี่โมงว่าไป
เร็วมาก
เมื่อคืนฝันโคตรน่ากลัวเลยแม่
เมื่อคืนมาฝัน จะไม่ลืมเลยคนนี้ ไปกับโบรถเบนซ์ไปด้วยไปไหนกันก็ไม่รู้ไปเจอมีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาแล้วแบบ
เอ้ย
หล่อมากแล้วมาชอบมาเว้ย ไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลยคนเนี้ ไม่มีมันไม่มีอยู่จริงเป็นเหมือนตอนนั้นยังสาวๆอยู่ไงก็มาชอบม้าไงแล้วโบก็ไม่ได้ห้ามอะไรไงเนี่ยยังจำหน้าอยู่เลย
เป็นยังไงอะลองวาดออกมาได้ไหมขอปากกากับกระดาษให้แม่หน่อยด่วน
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวแม่จะวาดเริ่มวาดให้ดูว่าคนในฝันของแม่หน้าตาประมาณไหนอ่ะแม่ลองดูเราไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราจะกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูตอนต่อไปทีเดียว
นี่คือลูกกระตานะ
อยากกินอะ
คิ้ว
คนเหลือไอติมอะแม่
โอ้เขาหล่อ
พวกหัวล้านแล้วแต่ในฝัน
แม่โบรู้แล้วสเปคแม่คือนกน้อย
ลุงน้อยเลย
และนี่คือผู้ชายในฝันของแม่ค่ะ
เขาหล่อแต่ว่ามันวาดไม่ได้กันไง
แต่ม้าจำรายละเอียดหน้าตาเขาได้
จำได้หมดเลยสุธีวาดให้มาในที่หล่อๆอ่ะ
ไอ้ประมาณต้องบอกอะว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
อ่าแม่ลองอ่าสุธีสเก็ตแล้วแม่ลองบอกว่า
มีผมมาที่รู้อ่ะ
โครงหน้านี่เป็นยังไงแบบ
โครงหน้าเขาแบบ
เรียว
เรียว smart เลย
ต่อไปจมูกโด่งไหมฮะ
โด่งผมแบบ space เลยอะ space
มามาดูดาราก่อนนอนป่ะคะดูละคร
ไม่ได้ดูเลย
ตานี่คือเป็นตาตี่หรือว่าตา
ตาโตโต
ปากนี่คือปากใหญ่หรือ
ปากนิดจมูกหน่อย
แล้วคือคิ้วนี่คือคิ้วคิ้วดกไหมฮะมะ
ฮะ คิ้วเขาดกเลยล่ะผู้ชายดำปี
อะไรดำ
คิ้วดำ
นี่เลย
อุ้ยสุธีวาดอะไรอ่ะ
ก็หล่ออยู่นะแต่
ประมาณนี้เลยปะ
ประมาณนี้แต่อันนั้นหล่อกว่าอันนั้นหล่อกว่านี้
ประมาณนี้เหรอ
เฮ้ยหล่อนะแต่ว่าเออใช่ใช่ใช่กับใช่
เหมือนในเพชรอยู่นะเนี่ย
แล้วแล้วโบก็คือวัยรุ่น
โบก็ไม่ไม่เหมือนตอนเนี้ยยังแบบเด็กๆแต่แต่
เด็กๆอ๋อ
แต่ทำไมในความฝันเราแยกไม่ออกวะ
สวย
ไอ้หมายความจริง
ว่ามันคือช่วงเวลาไหนอะ
ใช่
อืมแล้ว
เมื่อคืนโบฝันโคตรน่ากลัวเลย
แล้วตาของโบฮะ
น่ากลัวมาก
ฝันอะไรมีเลขเปล่า
คือเมื่อคืนอะฝันว่าไปวัดวัดหนึ่งไปกับเดอะโกสนะแล้วคนเนี้ยไปอะมันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างเว้ยที่มีศพที่เพิ่งเผาแล้วเขาว่าเผาเสร็จเขาเอาศพอะที่เพิ่งเผาอะให้เราเอามือจับเว้ยศพคือไหม้แล้วแต่ว่าพอจับไปมันเหมือนแบบเป็นผงไปแล้วอะ
แห้งแล้ว อ๋อจับปุ๊บยุบเหมือนเหมือนไม้ที่มันแห้งๆแล้ว
เออ ใช่มันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อะแล้วเราแล้วเราก็ฝันอีกว่าเหมือนกับอยู่ดีเราก็ว้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเราก็นั่งรถเข็นเว้ยแล้วเราอยากเข้าห้องน้ำเราเข้าไปในห้องน้ำไปเจอผู้ชายแม่แล้วผู้ชายคนนี้เหมือนเป็นโจรหรือเป็นอะไรที่ที่ที่น่ากลัว
แป๊บนึง ไม่สงสัยอะว่าเธอเข้าห้องน้ำผิดอาจจะเข้าห้องน้ำผู้ชายก็ได้
ไม่ในฝัน ในฝัน
อ๋อ
เหมือนผู้ชายคนนี้เป็นคนโรคจิตและไอ้คนที่เข็นรถเข็นให้โบอ่ะก็เป็นผู้ชายด้วยแล้วพาโบไปเข้าห้องน้ำแล้วพอโบเข้าไปห้องน้ำอ่ะคือเขาจะรอข้างนอกแล้วโบก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วโบรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วโบก็จะวิ่งหนีออกมาแล้วคือโบไปเจอว่าไอ้ผู้ชายที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะคือต่อยไอ้คนที่ขับรถเข็นมาให้โบอ่ะต่อยลงไปแล้วอ่ะแล้วเหลือโบคนเดียวอ่ะแล้วโบต้องวิ่งหนีไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะโคตรน่า
อืม
เห็นไหมไม่มี
กลัว
อ่ะแล้วไงต่อ
เรื่องจริงอยู่แล้ว
แค่นั้นเลยอ่ะลุงน้อยเคยฝันถึงผู้หญิงสวยๆไหม
เฮ้ย โอ้โห
โอเคอ่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวนึกก่อน
เราก็ขอปิดคลิปกันไปก่อนแต่เพียง
โอ้
ว่า
เท่านี้ครั้งหน้าเดี๋ยวลุงน้อยจะมาเล่าเกี่ยวกับความฝันถึงผู้หญิงคนสวยให้ให้ทุกคนฟังนะคะ
ผู้หญิงมั่ง นึก
โอ้
สำหรับวันนี้พวกเราก็สนุกสนานมากๆแล้วแหละฝากน้ำปลาร้าคุณโบไว้ด้วยแล้วก็วันนี้อร่อยมากๆสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
มา ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ